ถ้าเล่นไม่ขำก็เอานิ้วจี้เอวแล้วกัน <laughs> ช่วงนี้นะครับ ช่วงก่อนผมขับรถตู้นะครับ ป้าเคยนั่งมา ป้าเคยบอกว่าไอ้หนู ตั้งแต่ป้านั่งรถตู้มาคนขับปน้าบูดน้าเบี้ยวมาเองเดี๋ยวก้มเดี๋ยวก้มปวดหลังแทบแย่ เป็นไรป้า หาจัดว่าฟันปลอมกระเด็นหลุดเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ <laughs> ก่อนจะลง ป้าลืมแล้วเปล่า เออไอ้หนูป้าลืมว่ะน้ำหมากกระเด็นเต็มเบาะหมดเลยว่ะ <laughs> ถ้าเล่นไม่ขับก็นิ้วจี้เอวนะครับ <laughs> มีผู้ชายอยู่คนนะครับนั่งรถมาเสร็จ แกก็ไม่พูดถามพี่ลงไหน แกก็ไม่พูดจนถึงบ้านแล้ว ออดออดออดโองป้าอีเอียวครับ <laughs> ไม่รู้ใครขำมั้งเปล่าไม่รู้ ช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจมันแย่ครับเราก็ต้องทำใจครับ แต่ผมช่วงนี้ก็มีงานถ่ายโฆษณามีงานแสดงนะครับ ก็ดูได้ใน YouTube รถตู้ฟรีอยุธยานะครับ เมื่อสี่ปีที่แล้วเคยออกโทรทัศน์บ่อยครับแล้วก็ช่วงนี้ถ่ายโฆษณาถ่ายหนังก็โอเคอยู่นะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตเขามาเล่นตลกขัดขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับ นานๆได้ขึ้นเล่นทีนะครับ ก็เล่นไปขับเพื่อยูจีเอลแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติผมขึ้นมาบนเวทีนี้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ โต๊ะอะไรเหลือโต๊ะอะไรเหลือ อ๋อนึกว่าโต๊ะเหลือโต๊ะเหลือ อันนี้เหลืออยู่บนเวที ไม่ได้โต๊ะเหลือโต๊ะเหลือ <laughs> โอเคขอบคุณครับ ตบมือตบมือ <laughs> ครับ ผมก็ไม่รู้จะว่าอะไร <laughs> ทีแรกว่าจะเพื่อนเล่นคนพอดีเพื่อนมันติดธุระอยู่ก็เลยมาคนเดียวก็พอเล่นได้อยู่ มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับคือ ช่วงนี้
พอยัง
อะไรนะ ฮะ
พอยัง
เดี๋ยวก็เด้ใจเย็นแล้วแป๊บนึงจะรีบกลับไปไหนเล่า
ไม่ไม่แขน
โอ้ไม่แข็งโอ้โหแหม เห็นแล้วอยากจะขับไปภาษาอังกฤษ <laughs> ขำอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาขัดจังหวะนิดหน่อยครับขอเพลงดำเนินงานต่อได้เลยครับขอบคุณครับ